สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเครื่องรางสิงห์ ส่วนมากยุคเก่าจะแกะจากไม้มงคลนะครับ เช่นไม้พญางิ้วดำ ไม้มะขาม หรือไม้มะขามฟ้าผ่า บางเกจิก็อาจจะเป็นเขาสัตว์ หรืองาช้างนะครับ องค์นี้เลี่ยมกันน้ำไว้นะครับ สิงห์เป็นสัญลักษณ์ด้านมหาอำนาจ การปกครอง เกจิอาจารย์ยุคเก่า จึงนำมาสร้างเครื่องรางของขลัง รูปสิงห์ มีสร้างไว้หลายเกจิ อาทิเช่น สิงห์แกะหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ สิงห์แกะหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก สิงห์แกะหลวงพ่อหอม วัดชากหมาก สิงห์แกะหลวงพ่อมุ่ย วัดดอนไร่ และยังมีอีกหลายเกจินะครับ เครื่องรางสิงห์นิยมสร้างหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะนำมาแกะจากงาช้าง หรือแกะจากไม้มงคล ตลอดจนเป็นสิงห์หล่อ ยุคใหม่ก็นิยมนะครับ ทำเป็นสิงห์หล่อนะครับ เป็นสิงห์ตะปบเหยื่อก็มีนะครับ พุทธคุณ เครื่องรางสิงห์เป็นที่ประจักษ์ด้านทางมหาอำนาจ เสริมบารมี ตำแหน่งหน้าที่การงาน โดยเฉพาะด้านการปกครองคน ด้านเมตตามหานิยม ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีอีกด้วย ส่วนมากจะเห็นตามหน้าวัดนะครับ บางทีจะเป็นสิงห์นั่งอยู่ตามหน้าวัดนะครับ เครื่องรางประเภทสิงห์ จึงเป็นที่นิยมทุกยุคทุกสมัย จากบรรดานักสะสม หรือผู้ต้องการเสริมอำนาจ เสริมบารมี ก็มักจะหาเครื่องรางสิงห์ไว้บูชาติดตัวเสมอ สิงห์ คนโบราณถือว่าเป็นราชาแห่งสัตว์ ไปทางไหนสัตว์อื่นเกรงขาม จึงนำมาทำเครื่องราง เหมาะกับข้าราชการ ทหาร ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หรือฝ่ายปกครอง อาจจะเป็นเจ้าของโรงงาน นายช่าง ก็มักพกพาสิงห์ไว้บูชา สมัยก่อนนิยมนะครับ นำรูปสิงห์มาเป็นเครื่องรางกันนะครับ แขวนบูชาติดตัว ป้องกันสิ่งไม่ดี ก็แกะจากไม้มงคลนะครับ แล้วแต่เกจิแต่ละองค์จะหามานะครับ มีสิงห์ธรรมดา สิงห์ตะปบเหยื่อก็มีนะครับ สิงห์เป็นสัญลักษณ์ด้านมหาอำนาจ ใครต้องการบูชาก็หาบูชากันได้นะครับ วันนี้ก็มาชมสิงห์เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ